TopMent Thailand สวัสดีค่ะ กรุงเทพ ปังมาก ต่างชาติเม้นบอกเอง รักและคิดถึงกรุงเทพสุดหัวใจ กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งนางฟ้า เป็นมหานครแห่งสีสันที่น่าตื่นตาตื่นใจ ขึ้นชื่อในเรื่องของความพลุกพล่านของผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ มีตึกสูงรับฟ้าอยู่มากมายที่นับวันจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ที่มาเยือนกรุงเทพเป็นครั้งแรกอาจจะประหลาดใจกับจังหวะชีวิตของเมืองเมืองนี้ ความวุ่นวายพลุกพล่านของเมืองหลวงแห่งนี้ ตลาดและห้างสรรพสินค้าที่เต็มไปด้วยผู้คนของเมืองนี้ ถนนที่เต็มไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ หรือแม้แต่รถตุ๊กๆอันโด่งดัง ฟุตบาทก็ยังมีหาบเร่แผงลอยที่ตั้งขายของขายอาหาร ซึ่งมีกลิ่นหอมยั่วน้ำลายผู้คนที่เดินผ่านไปมาอยู่เต็มไปหมดทั่วทั้งเมือง และจากที่เกริ่นมาทั้งหมด ก็ได้ทำให้กรุงเทพกลายเป็นหนึ่งในมหานครที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมมากที่สุดในโลกไปแล้ว และภาพที่เราเห็นกันจนชินตาในโลกออนไลน์ก็คือ ภาพที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไปถ่ายมาจากสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญทั่วเมืองกรุง ไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง วัดโพ วัดอรุณ ถนนข้าวสาร การล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา หรือตามตลาดกลางคืนต่างๆ แต่ก็จะมีอยู่บ้างที่พากันไปถ่ายให้เห็นถึงการใช้ชีวิตจริงๆในกรุงเทพ และอย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่อยู่ใน TikTok ช่อง AJ Summer ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่แอดทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 1,300,000 วิว แอดคาดว่าเจ้าของช่องน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ ถ้าเดาผิดไปแอดต้องขออภัยด้วยนะ ซึ่งภาพที่ปรากฏในคลิปนั้น เป็นฉากการใช้ชีวิตจริงๆในกรุงเทพ เริ่มจากแม่ค้ากำลังเข็นรถเข็นข้ามทางรถไฟ พร้อมกับรถและผู้คนจำนวนมากที่กำลังข้ามทางไปพร้อมๆกัน สลับกับช่วงที่ทุกคนต้องมาหยุดรอรถไฟที่กำลังแล่นผ่านไป จากนั้นก็เป็นภาพบรรยากาศที่ถ่ายออกมาจากรถไฟฟ้าให้เห็นป่าคอนกรีตและตึกสูงระฟ้า ต่อโดยภาพของคนในเมืองหลวงที่กำลังนั่งก้มหน้าอยู่บนรถไฟฟ้าเพื่อดูโทรศัพท์ในมือของตัวเอง และปิดท้ายด้วยฉากชีวิตบนสถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อทุกภาพทุกซีนมารวมกันแล้ว ก็ทำให้เราได้เห็นความวุ่นวายที่ลงตัวของเมืองกรุงได้เป็นอย่างดี และเมืองที่ดูวุ่นวายแบบนี้แหละ คือหนึ่งในเมืองที่ทรงเสน่ห์ จนทำให้ชาวต่างชาติจากทั่วโลก ต่างพากันยกให้เป็นหนึ่งในเมืองที่น่ามาเที่ยวมากที่สุดในโลกไปแล้ว และหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกอัพลง TikTok ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นั้นจะออกไปทางเราคิดถึงกรุงเทพ ฉันรักประเทศไทย อยากมาเที่ยวเมืองไทย รวมถึงมีการพูดถึงรถไฟที่วิ่งผ่านไปในคลิปด้วย บางก็ว่าเก่าเกินไป แต่บางก็ว่าควรอนุรักษ์เอาไว้ สมคุณค่าดี และก็มีบางคนเข้ามาด้อยค่าประเทศของตัวเองด้วย แต่แอดขออนุญาตละเอาไว้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันตกหลุมรักกรุงเทพ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้ไปเที่ยวที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็รักกรุงเทพนะ และรู้สึกว่าจะรักมากกว่าเมืองที่ฉันอาศัยอยู่ในตอนนี้ด้วยซ้ำไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนเกาหลีนะ แต่ฉันไม่อายเลยที่จะเรียกประเทศไทยว่าบ้านของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ วันนี้ฉันกำลังจะไปเที่ยวที่กรุงเทพ ฉันตื่นเต้นที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนลาวที่กำลังจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น ขอให้คนไทยทุกคนใจดีกับฉันด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดถึงกรุงเทพเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมฉันต้องคิดถึงกรุงเทพ ฉันยังอยากไปเที่ยวที่นั่นอยู่เลย ทั้งๆที่ไปเที่ยวที่นั่นมาแล้วตั้ง2 ครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรักประเทศไทยสุดหัวใจเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็รักประเทศไทยมาก ฉันรู้สึกว่าอยู่ที่นั่น เหมือนฉันได้อยู่ที่บ้านของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่คุ้มค่าและมีความสุขที่จะกลับไปเที่ยวซ้ำแล้วซ้ำอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบความยุ่งเหยิงวุ่นวายของกรุงเทพนะ อาหารข้างทางก็มีให้เลือกกินอย่างมากมาย และถึงแม้ว่ากรุงเทพจะดูวุ่นวาย แต่ที่นั่นก็สุดยอดจริงๆครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงกรุงเทพจะดูวุ่นวาย แต่กลับเป็นเมืองที่เมื่อได้ไปเที่ยวจริงๆแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกสนุกสนานและมีความสุขมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรู้สึกว่าตัวเองดูดีมีชีวิตชีวาเมื่อได้อยู่ที่กรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้ไปเที่ยวที่กรุงเทพกับเขาบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ การได้ไปเที่ยวที่กรุงเทพคือความฝันอันสูงสุดของฉันเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่แล้ว คุณตกหลุมรักกรุงเทพ กรุงเทพมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย และในประเทศไทยก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่มากมายด้วยเช่นกัน และมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องมาเที่ยวที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเพิ่งจะจองเที่ยวบินเพื่อไปกรุงเทพ เราแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบตลาดกลางคืนในกรุงเทพมากที่สุดเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ช่วงนี้ดูกรุงเทพจะฮอตฮิตมาก ฉันชักอยากจะไปเที่ยวที่นั่นบ้างแล้วสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดถึงรถไฟใต้ดินที่สุดแสนจะสะอาดและผู้คนที่เป็นมิตรมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยากย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองนี้พัฒนาขึ้นและดีขึ้นทุกปี พวกเขายอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปลายปีนี้ ผมจะได้ไปเที่ยวที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก ผมอดใจรอแทบจะไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยากไปเมืองไทย ความฝันของฉันคือการได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย วันหนึ่งฉันจะต้องไปอยู่ที่เมืองไทยกับแฟนของฉันให้ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยจะปังมากกว่านี้ ถ้าอากาศไม่เหมือนกับซ้อมตกนรกได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคลิปนี้มีย่านเยาวราชกับล่องเรือเจ้าพระยาด้วยจะครบเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้ายังใช้รถจักรไอน้ำอยู่ คือสุดเท่แล้วนะ แบบในแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่เสียดายที่อันนี้ไม่ใช่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ส่วนตัวชอบรถไฟสายทางไกลที่เป็นแบบเก่านะ มันดูวินเทจดี มันดูผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ลงตัว ไม่น่าเบื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยากให้อนุรักษ์ใช้รถไฟเก่าๆ แล้วค่อยๆสร้างรถไฟใหม่ๆบนสายอื่นแทน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอาจริง รถไฟไทยเก๋มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เหมือนประเทศที่เจริญ 50% เก็บความวินเทจไว้อีก 50% ผสมกันได้ลงตัวดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ นั่งรถไฟ SRT Prestige First Class ไปจังหวัดกาญจนบุรี ยังกับ feeling นั่งในยุโรป และมีรถไฟลอยน้ำวิ่งข้ามเขื่อนป่าสักที่ลพบุรีอีกด้วย คนไม่ค่อยรู้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลำดับคลิปดีมาก ขึ้นต้นด้วยรถไฟ ดูผสมผสานความคลาสสิกกับสมัยใหม่ได้ลงตัวเลย รถไฟเพิ่มเสน่ห์ดีเลย จะบอกว่ารถไฟมีให้เลือกหลายชั้นไม่ธรรมดานะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บรรยากาศ สถานที่ และผู้คน คือเสน่ห์ของประเทศไทยที่ไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคนต่างจังหวัดแต่รักแบงคอกมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฟีดประเทศไทยขึ้นรัวๆเลยตอนนี้ เป็นเพราะอะไรกันนะ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณที่รักเมืองไทยนะทุกคน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ